กถา เห็นไหมเนี่ยไอ้แถบแถบเนี่ยไอ้แถบแถบนี่เห็นไหมเนี่ย ฮะ
เห็นเจ้าค่ะ อิธะ อรรถกถายังและตุค่ะ สามตัว
ไม่ไอ้แถบแถบแถบเป็นพืชพืชเนี่ยแถบเป็นพืชพืชเห็นมองมองเห็นไหม
เห็นสีแดง เห็น
มองเห็นไหม
เห็นค่ะสีฟ้า
เออ
ค่ะ
นึกว่าไม่เห็นซะอีกอืม
อาจารย์ทำสีฟ้าเห็น
แล้วตามทันแล้วตามทันไหมเนี่ยไอ้ที่เป็นเห็นเนี่ยที่เห็นเป็นแบบเนี้ยตามทันไหม
ทันค่ะ ก็ตอนแรกไงฮะ โยมถึงบอกไง โยมกราบขออภัยว่า เอ๊ะ โยมงงว่าเราเปิดวุตโตแล้วทำไมขึ้นมาข้างบน อืม อิทะบวกอรรถกถายังบวกตุ
อะไร
สามอย่าง
อืมแล้วแล้วแล้วเวลาอาตมาทำแบบเนี้ยตามทันหรือเปล่า
ทันเจ้าค่ะ
อ้าวทันทันเพราะนั้นก็กำหนดเอาเองนะ ข้อที่ห้าร้อยสิบสี่ส่วน ในอรรถกถา พระอรรถกถาจารย์กล่าว เนื้อความไว้ ในที่นี้ ว่า สมณธรรม ต้องแปลตัวนี้ก่อน สมณธรรมชื่อว่าพรหมจรรย์ ในรัฐวินีตสูตรว่าเข้าไป เนี่ยเนี่ยแปลผิดตรงเนี้ยไม่มีใครท้วงเลยเนี่ยยังไม่ได้แปลเลยไปเข้าไปเลขไหนเฉยเลยเนี่ย ว่าเข้าไปตรงเนี้ย สมณธรรมชื่อว่า พรหมจรรย์ในรัฐวินีตสูตรว่าเข้าไป พระธรรมเสนาบดี ถามว่า ผู้มีอายุ ท่านอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราหรือ พระปุณณเถระได้กล่าวว่า อย่างนั้นผู้มีอายุ แค่นี้เองท่านใส่มาแค่นี้เองท่านยกอุทาหรณ์มาแค่นี้เองนะ เออท่านยกมาอุทาหรณ์มาแค่นี้เองคำว่าพรหมจรรย์ในที่นี้ก็คือสมณธรรมนั่นเอง ใช่ไหม ประพฤติสมณธรรม <laughs> เข้าใจไหม เออวันนั้นคำว่าพรหมจรรย์ในที่นี้ก็คือสมณธรรม อ่าต่อไปอีกอรรถกถาอรรถกถารัฐวินีตสูตรว่าเข้าไป บรรดาบทเหล่านั้นตั้งอัด สองบทว่าภควติโน เป็นต้นก็ได้นะใส่คำว่าเป็นต้นเข้าไปเพราะอะไรเพราะท่านเอามาหมดเลยนะเอามาหมดเลยทั้งประธานทั้งกิริยาครบเลยนะ เพราะนั้นตอนนี้ก็ใช้ว่าอีติตัวนี้ใช้คำว่าเป็นต้นเข้าไปนะ หรือจะใช้หรือไม่ต้องก็ได้อ่าสองบทว่าภควติโน ความว่าเอาอยู่ตรงไหนล่ะ เอาไม่ได้ใส่มาหรือนี่ไม่ได้ใส่มาไม่ใส่มาก็ใส่เอง ใส่เข้าไปตรงนี้ ความว่าใส่เข้าไป ดูก่อนผู้มีอายุ นะท่านอายสมตานี่คือท่านนะเป็นอนัตติกตานะเป็นอนัตติกตาในวุสติท่านเข้ามานะท่านอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราหรือ อืมเนี่ยเป็นคำถาม ว่าในคำว่าในอะไร นะคำว่าในในพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราก็คือในสำนักท่านอธิบายมาเป็นในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า คำว่าโนอธิบายด้วยคำว่าอามหากัง เห็นไหม คำว่าในผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเราก็คือในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าของพวกเรานั่นเอง ในที่นี้ใส่อัญญสมัตตาเข้ามาแปลว่าแปลว่าท่าน ไม่ใช่ตุมาศัพท์นะคำว่าท่านในในที่นี้ไม่ใช่ตุมาศัพท์นะ เป็นลาแปลอายสมาอานันโท ท่านอานนท์ <laughs> เวลาแปล ใช่ไหมแปลเวลาแปลว่าท่าน เพราะอะไรเพราะไม่ได้แปลโดยพยัญชนะ <coughs> แปลโดยอรรถ เพราะนั้นอายสะอายสมะเนี่ยแปลว่าท่าน โอเคนะตอนนี้เป็นกรรมนะต่อไปอีก อัตถกถาทุกกนิบาตในอิติวุตกะว่า บทว่าวุสติแปลว่า อันท่าน เอ่ออันท่านย่อมอยู่ ในที่นี้ก็คือเอาวสาธาตุเอาวสาธาตุโดยตรงโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดยไม่มีการอาเทศไม่มีการเปลี่ยนแปลงเอาวสาธาตุโดยตรงเลยเพราะนั้นวสาธาตุแปลว่าอยู่ เป็นกรรมเป็นกรรมก็ใส่ใครเข้ามาก็เป็นใส่อายสมัตตาเข้ามาท่าน นะอันท่านนะอายสมัตตาอันท่านย่อมอยู่ เป็นกรรมแปลเป็นกรรม ต่อไปดีกาเอาดีกาดีกาแห่งพรหมจริยสูตร ในตติยวรรคแห่งปฐมปนาตในจตุกานิบาตทางคุตตรนิกายว่า บทว่าวุสติ แปลว่าอิติอโถนะเวลาแปลแปลแปลว่านะอิติโถนะ แปลว่าอันท่านคือใส่ตัวนี้ก็มาแปลคุดตัวนี้ก็มานะแปลอนวิกตาคุดก็มาอันท่าน นะย่อมอยู่ ประพฤติ อันท่านย่อมอยู่ประพฤติ <laughs> เออ ได้ไหมแปลว่าย่อมอยู่ก็คืออยู่ประพฤตินั่นเองนะ เป็นกรรมอันนี้เป็นกรรมมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเป็นการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยอันนี้ท่านอธิบายให้เห็นชัดเจนก็คืออะไรวสาธาตุวสาธาตุอิอาคมยะปัจจัย เตวัตมานา เห็นไหม มีการอันนี้มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยก็คืออาเทศอะที่วะเป็นอุ นะอาเทศอะที่วะเป็นอุ ก็เลยมีรูปเป็น วุสิยติ จากเดิมก็คือวุสิยเตนะ อาเทศอัตโนบทเป็นปรัสบทก็เลยมีรูปเป็นวุสิยติ เพราะอะไรเพราะติวิภัตนะวัตมานาปรัสบทเป็นกรรมไม่ได้ เวลาลงวิภัตต้องลงเตเท่านั้น ลงเตแล้วค่อยเปลี่ยนเตเป็นติ ถ้าลงติโดยตรงไม่ได้นะ เพราะว่าปรัสบทไม่ลงในกิริยากรรม <coughs> โอเคนะ เพราะนั้นคำว่าวุสตินะท่านอธิบายมาเป็นนะวุสิยติ <laughs> มีการอาเทศอะอะที่วะเป็นอุเหมือนกับวุสะนะ อาต่อไปอีกทำไมต่อนั่นท่านก็บอกไปว่า วัสธาตุอันนี้ต้องใส่บัตติเข้าไปนะวัสธาตุย่อมเป็นไปในอาจว่าอยู่ ในอาจในอาจว่าอยู่ สำเร็จรูปเป็นวสติ แปลว่าย่อมอยู่ <laughs> อ่าสำเร็จรูปนะเวลาแปลมาสำเร็จรูป สำเร็จรูปเป็นวสติ อันนี้เป็นปัจจุบันนะอันนี้เป็นปัจจุบันอันนี้ไม่ใช่เออเป็นปัจจุบันแล้วก็เป็นกัตตุด้วยนะวัสติแปลว่าย่อมอยู่ก็คือเป็นกัตเป็นกัตตุ นะเป็นกัตตุวาจก ต่อไปต้องก็บอกว่า ในอาจกรรมในอาจกรรม มีการอาเทศอะเป็นอุ นะและ มีการอาเทศยะเป็นปุพรูป แปลได้ไหม นะอันนี้
อาจารย์คะตัดบทให้ด้วยดูหน่อยค่ะ บุพรูปตะอะไรอะตัดตัดจะ
เอาก็ปุพพรูก็ปุพพะแล้วก็รูปะ
รูปะ
แล้วก็ตัตตะ
และต่อต่อ
ตัตตะปัจจัยไงภาวะตัติ
ตะตะ ภาวะแล้วก็ยะยอหญิงอะค่ะ
นะ
ยอหญิงแปลว่าอะไรอาจารย์ยอหญิง
ยอหญิงยอหญิงก็แปลว่ายอหญิง
ตะตังเหรอฮะมันจริงๆตัดตังหรือเปล่า
อ้าวเขาบอกว่าตัตตะปัจจัยเมื่อกี้เนี่ยตัตตะปัจจัยก็เป็นประธานทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนตัวนี้แหละเนี่ยตัตตังเนี่ยตัตตังเนี่ยอุ
ค่ะก็คือตัดตังก็ลงนะฮะโยมจะดูว่าลงเป็นวิภัต
ฮะ
อืม มันคือยอหญิงคือโยกขึ้นไปแล้วก็จะใช่ไหมคะ
เป็นประธานทั้งคู่เนี่ยเป็นประธานทั้งคู่ตตะตตะปัจจัยเนี่ยตตะปัจจัยเนี่ยตตะปัจจัย
อืม
เป็นนภูงสกลิงตตะปัจจัยเป็นนภูงสกลิง
ค่ะก็เลยขึ้นไปโอเคได้ละ
หืม
ประธานทั้งคู่ โยมโยกโยมโยมตัดบท
ได้หมายถึงว่าแปลได้ใช่ไหม
โยมตัดบทได้แล้วแล้วก็แปลทีละข้อทีละท่อนทีละท่อน
อืม อุดตังแปลว่าอะไร
ในบทวสติในบทกามเราอาเทศ วะที่ อะที่วะสธาตุอะที่วะตัวหน้าเป็นอุ
อะไรอีก
เสร็จแล้วก็ ทำบุพรูป
ทำอะไรปุพรูปผู้รูปคืออะไรเข้าใจไหม นะ
ไม่แน่ใจค่ะไม่เข้าใจ
ไม่ ไม่รู้เรื่อง
แปลตามศัพท์เลย
แสดงว่าไม่ทันอีกแล้วอาตมาอุตส่าห์แปลให้เมื่อกี้แสดงยังไม่ทันอีกแล้วเนี่ยแปลให้เมื่อ
ไม่ทันเพราะตัดอยู่มัวแต่ตัด มัวแต่ตัดบท แต่อันแรกอะรู้ว่าคือเราทำอุ อะเป็นอุเราทำตัวอุ อืมบุพรูปก็คือ เราต้องการวุษียติ ใช่ไหมคะต้องการวุสียสิยติ
ไม่ใช่อันนี้รูปสำเร็จเขาเนี่ยเนี่ยรูปสำเร็จเขาเนี่ย
ค่ะคือแต่เราต้องการตัวนี้บุพรูปคือการทำอะไรนะนึกไม่ออก
ไม่ทันอีกแล้วฟังใหม่ฟังใหม่ฟังให้ดีฟังให้ดีอย่าเพิ่งรีบร้อนไปไหนอย่าฟังให้ดีก่อน
เจ้า เจ้าค่ะ
กรรมเมในอัตกรรม
อืม
อาเทศวะอาเทศอะที่วะเป็นอุ และ อาเทศยะเป็นปุพรูป นะความเป็นปุพรูปฟังไม่รู้เรื่องหรอกต้องเอายะมาคำว่ายะได้ยินไหมได้ยินยะยะปัจจัยยะปัจจัย อา
แล้วโดยความหมายความว่าบุพรูปคืออะไรอาจารย์
อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งใจร้อนฟังก่อนฟังก่อน
ค่ะ
ให้แปลยะเข้ามาให้แปลยะเข้ามานะอุตส่าห์แปลให้ฟังเนี่ยอุตส่าห์แปลให้ฟังนะ แล้วก็ และอาเทศยะเป็นปุพรูป เวลาแปลนะแปลสำนวนภาษาไทยนะแปลสำนวนภาษาไทยแปลให้เข้าใจ วัสตินี่เป็นกตุธรรมดาเนี่ยท่านบอกว่าในอัตกรรมในเวลาแปลกรรมเมนะในอัตกรรม นะถ้าอัตกรรมถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ให้อาเทศอะที่วะเป็นอุ นะ และ อาเทศยะเป็นปุพรูป สำเร็จเป็นรูปอาขยาตว่าวุสติ เข้าใจไหม เวลาแปลสำเร็จเนี่ยก็สิทธินะ สิทธิ รูปสิทธิ สำเร็จรูปเป็นอาขยาตว่า วุสติ ทีนี้มาดู เอาทำไมทำไมมัน อ๋อ วุสติมาจากวสธาตุ บวกอะไรบวก ยะปัจจัยบวก เต เห็นไหม ท่านบอกว่าอันแรกท่านบอกว่าเนี่ยในอัตกรรมเนี่ยในอัตกรรมอัตกรรมต้องลงยะปัจจัยในอัตกรรมบทตอนแรกท่านบอกว่าให้อาเทศคือลำดับแรกท่านบอกว่าให้อาเทศเป็นอุนะอาเทศอะไรเป็นอุ ก็คืออาเทศอะที่วะเป็นอุ มันก็เลยมีรูปเป็นวุสะ แบบนี้ นะ ลำดับที่สามท่านบอกว่า ให้อาเทศเป็นบุพรูปอาเทศอะไรเป็นบุพรูปคืออาเทศยะปัจจัยเป็นบุพรูป ยังไงมาจากวุ เอาอีกแล้ว แล้วก็ทำไงอาเทศยะเป็นบุพรูปก็คือ
พยายามเป็นศาสตร์
สะ เห็นไหม แล้วต่อไปทำไง อืมจะเป็นรูปเป็นวุสติก็คืออาเทศอาเทศเตเป็นติ
อืม
สะ แล้วก็ติ เห็นไหมเข้าใจไหม
บรรทัดแรกว่าศาสตร์ต้องตรงศาสตร์ต้องมีจุดนะครับ
วัสธาตุ นะ
ต้องต้องมีจุดป่ะครับสอเสือ
อ๋อวัด อ่าไม่มีไม่มีสะไม่มีจุด คือธาตุทุกตัวมีสระครบบริบูรณ์
ครับ
มีสระทุกตัวธาตุมีสระทุกตัว ในปัทลุสิทธิท่านก็บอกว่า ถ้าธาตุมีสระหลายตัวก็ให้ลบเสียตัวหนึ่งก็คือลบสรุปตัวสุดท้ายเมื่อลบตัวสุดท้ายมันก็ไม่มีไม่มีสระก็เลยต้องใส่จุดเข้าไป รากฐานเดิมธาตุจริงๆอ่ะธาตุตัวจริงตัวเดิมเขาน่ะคือมีสระทุกตัว อ่ามีสระทุกตัว
ครับ
นะเพราะนั้นถ้าถ้าถ้ามีสระหลายตัวนะเขาความนิยมของทางไวยากรณ์ก็คือให้ลบสระที่สุด ให้ลบสระที่สุดธาตุหนึ่งตัวทิ้งไป
อืม
เพราะนั้นก็เลยสอเสือก็เลยไม่มีสระเมื่อไม่มีสระก็เลยต้องใส่จุดเข้าไป
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก่อนจะทำกิริยาก่อนจะทำกิริยาทุกตัวนะก่อนจะทำกิริยาทุกตัวนะต้องลบสระที่สุดธาตุก่อนถ้ามีสระหลายตัวนะถ้ามีสระตัวเดียวไม่ต้องลบ มีสระตัวเดียวไม่ต้องลบ เห็นไหม นี่คือลำดับแรก ลำดับแรกคืออาเทศ อืม อาเทศอะที่วะเป็นอุ ลำดับแรก อันดับที่สองก็คืออาเทศยะเป็นสะเนี่ย อืม จะให้มันรูป ให้เหมือน ให้เหมือนอะไร ให้เหมือน อ่า วุสติก็ต้องใส่อะไร อาเทศเตเป็นติไป เขาเรียกว่าอาเทศอัตโนบทเป็นปรัสบท
ปรัตบท
อืม อาเทศอัตโนบทเป็นปรัสบท เพราะอะไร ถ้าลงปัจจัยกรรมแล้วเนี่ย จะลงติวัตมา จะลงติปรัสบทวัตมานาไม่ได้ จะลงวิภัตติปรัสบทไม่ได้นะ กิริยากรรม ลงได้เฉพาะอัตโนบทเท่านั้น ท่านจึงเรียกว่าอัตโนบท บทเฉพาะตน ไม่เอื้อเฟื้อคนอื่น <laughs> ถ้าเป็นรูปกิริยากรรม ลงค่าได้คนเดียว คนอื่นห้ามแหยม เข้าใจไหม อืม อืม ใช่ ใช่ใช่ ศัพท์เดิมคือของเขาเป็นเต ถ้าเป็นรูปกรรมนะ ถ้าเป็นประโยคกรรม ประโยคกรรมลงได้เฉพาะเขาคนเดียวนะ ลงได้อัตโนบทอย่างเดียว เรียกว่าเป็นบทที่ไม่เฟื้อ ไม่เอื้อเฟื้อคนอื่นเขา <laughs> เออ
อาจารย์คะแล้วเวลาที่ธรรมบทตนบทบทต้นอะมยาวุจเตเขาไม่ต้องทำเหรอคะ
อะไร
ตอนที่เหมือนกับว่าเอ่อตอนขึ้นต้นก็จะมีคำว่ามยาวุจเตอย่างเงี้ยวุจเตอันนั้นไม่ต้องทำอัตโนเป็นปรัตใช่ไหมคะอัตโนเป็นปรัสบทมันจะมีมยาวุจเตแอบอยู่อะค่ะเหมือนสมมติชื่อเรื่องเงี้ยเรื่องพระมหากัสสปะเถระวัตถุเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
แล้วมันก็จะมีต่อต้องต่อให้ครบสมมติถ้าแปล
เตก็ได้วุฒ เต เตก็ได้ ตีก็ได้ ตีก็เยอะแยะ
อ๋อแล้วแล้วแต่คนจะทำไม่ทำใช่ไหมคะ
อ่า แล้วแต่แล้วแต่จะแต่ง วุจตีก็ได้วุจเตก็ได้
อืม
ก็คือได้ทั้ง ได้ทั้งคู่ไง
แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นกรรมวาจก
อ่ะ ก็ยังเป็นธรรมะ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ได้ไหมทีนี้ นี่คือ นี่คือตรงนี้นะ นี่คือตรงนี้นะ ความเป็นปุพพรูป อะไรเป็นบุพรูปวะ งงอีก มันเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเนี่ย เออ คือเอายอไม่ใช่
อ๋อคือการซ้อนอักษร
ไม่ใช่ เอายอยักษ์ตัวเนี้ยเหมือนกับตัวข้างหน้า
อืม
คำว่าข้างหน้าก็คือปุพพะนะ รูปข้างหน้าก็คือรูปสอเสือเนี่ย ก็ว่ารูปเขาเรียกว่าปุพพรูป
อ๋อบุพะข้างหน้า
เนี่ย สอเสือตัวเนี้ยเขาเรียกปุพพรูป
ถ้าเป็น
สอเสือตัวเนี้ยเขาเรียกว่าปุพพรูป อาเทศ
ถ้าเป็น
อาเทศยะเป็นปุพพรูปก็คืออาเทศยะนี่ให้เหมือนกับตัวหน้าตัวหน้าคือสอเสือเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเป็นสอเสือตามไง
ค่ะ อ๋อ เห็นเลยอะ ถ้าจอจานก็จุจะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกัน
สอน ไม่ ก็เมื่อกี้อย่างน้องนัทพูดไงคะ วุจติ นั่นน่ะ
ไม่เกี่ยวกันเขาไม่ตอนนั้นเขาไม่เรียกว่าปุพพรูป
อืม
ปุพพรูปไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่ออืม
วุจะ ไม่มีใช่ไหม ไม่ได้
อ่าไม่ได้ใช้พร่ำเพรื่อก็ได้ใช้เฉพาะใช้เฉพาะบางตัวเท่านั้นใช้เฉพาะบางอุทาหรณ์เท่านั้น
อ๋อ เสือเรียกว่าบุพรูป
อืม
เจ้าค่ะ
ต่อไปอีกทำไงต่อ ในบรรดาคำถามและคำตอบนั้นคำถามเนี่ยแปลแปลปุจฉาแปลว่าคำถามแปลหนุนเข้ามาแปลเป็นเข้ามาแปลเป็นเข้ามาแปลแปลหนุนเป็นเข้ามาเป็นของอะไรเนี่ยเป็นคำพูดเป็นคำถามของนะคำถามคำถามเป็นของพระธรรมเสนาบดีคำปฏิญญาว่าอย่างนั้นผู้มีอายุเป็นเป็นของพระปุณณเถระแล
ถ้าถ้าเติมเกินได้ไหมครับคำ
นะ
คำถามนั้นเป็นของพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรคำว่า
โอ้ยไม่มีสารีบุตรเราเขาเเขาใส่แค่พระธรรมเสนาบดีแค่นี้เราก็รู้กันเขารู้กันไม่จำเป็นต้องใส่สารีบุตรเข้ามาไม่จำเป็น
เอ อ๋อ และ แล้วอย่างคำหลังอะถ้าไปไปบอกว่าเป็นคำของพระปุณณมันตานีบุตรเนี่ย
หืมอ๋อไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่แค่นี้พอแล้วเรารู้กันเรารู้กันเออเรารู้กันของพระปุณณเถระแค่นี้ก็รู้แล้วนะเรารู้แล้วศัพท์ไหนไม่มีอย่าไปแปลมาสาลีสารีบุตรไม่สารีบุตรไม่มีอย่าไปแปลมา
อ๋อครับ เกิน
<laughs> คือแค่แปลแค่นี้ก็รู้แล้วคือพระสารีบุตรเพราะไม่มีใครชื่อนี้มีคนเดียวเท่านั้นที่ชื่อนี้
ครับ
คนอื่นไม่มีชื่อนี้นะไม่ได้ชื่อนี้คนอื่นเขาอืมได้ไหมโอเคนะ <laughs> ต่อไปข้อที่ห้าร้อยสิบห้า